กันมีข่าวดีออกมานะคะว่าคนไทยอีกล็อตหนึ่งที่ ยังถูกคุมตัวอยู่ 41 คนนะมีข่าวดีออกมาว่าทางการเมียนมายืนยันจะปล่อยตัวคนไทยที่เหลือในวันนี้คุณผู้ชมคะโดยหลังจากที่พันเอกณทีทิมเสนค่ะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาฝ่ายไทยได้เดินทางไปยังกองบังคับการกรมยุทธศึกษาทหารบกแขวงท่าขี้เหล็กเพื่อพบปะพูดคุยกับพันเอก ตู่ล่าส่อวินโซผู้บังคับการยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็กที่บริเวณห้องรับรองด่านศุลกากรจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะคะล่าสุดมีรายงานความคืบหน้าค่ะว่าทางการเมียนมายืนยันว่าจะปล่อยตัวคนไทยอีก 41 คนเร็วสุดในวันนี้นะคะซึ่งเกิดจากการประสานงานในระดับรัฐบาลโดยเมื่อได้รับอนุมัติจากทางการเมียนมาจะรีบดำเนินการเคลื่อนย้ายคนไทยทั้ง 41 คนมายังกองบังคับการยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็กให้เร็วที่สุดและจะมีการส่งมอบให้พันเอกณทีเทมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากในฐานะประธาน TBC ฝ่ายไทยในทันทีนะคะ
เรื่องนี้ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงการต่างประเทศคุณปราณปรีพหิทธานุกรได้มีการออกมากำชับนะครับให้ช่วยเหลือคนไทยในรัฐเก่ารัฐฉานประเทศเมียนมาจำนวน 41 คนทุกขั้นตอนนะครับและให้ดำเนินการอย่างเต็มที่ด้วยเพื่อช่วยคนไทยเดินทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยนะครับ โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ประสานระดับผู้นำนะครับทั้งเมียนมาและก็จีนด้วยซึ่งเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณสรันเจิญสุวรรณปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้เชิญเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยมาพบที่กระทรวงนะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับการอพยพและส่งตัวคนไทยกลับไทยนะฮะ เอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยได้แจ้งว่าในเช้าวันนี้ทางการเมียนมาจะจัดรถเพื่อนำตัวคนไทย 41 คนกลับมาประเทศไทยนะครับซึ่งปัจจุบันอยู่ที่เมืองเชียงตุงมาส่งที่ท่าขี้เหล็กนะครับโดยใช้เวลาประมาณสัก 4 ชั่วโมง โดยคณะกรรมการชายแดนจะอำนวยความสะดวกในการส่งคนไทยกลับมานะครับ ขณะเดียวกันในส่วนของปลัดกระทรวงการต่างประเทศ อยากได้ขอบคุณเมียนมานะครับที่ได้ให้ความช่วยเหลือในการอพยพครั้งนี้และแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าทางการเมียนมาจะช่วยดำเนินคดีเรื่องการอพยพคนไทยได้อย่างเรียบร้อยด้วย นอกจากนี้ได้ขอให้รับการสนับสนุนจากฝ่ายเมียนมานะครับในกรณีจำเป็นที่ต้องอพยพคนไทยที่ยังค้างอยู่ในเมืองเล้าก่ายเพิ่มเติมในอนาคตด้วย
ค่ะ
โดยย้ำว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้กำชับติดตามทุกขั้นตอนนะครับเพื่อให้คนไทยได้กลับประเทศอย่างปลอดภัยและเร็วที่สุดเนี่ยนะฮะคือได้มีการประสาน
ค่ะ
กำชับไป บอกว่าให้ดูแลคนไทยแล้วก็ให้เดินทางกลับมาในประเทศไทยโดยเร็วนะครับ
ค่ะ